ดี
เออรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ย
พี่ต๊อบ
ใช่แต่ว่าก็บอกน้องไปแล้วครับว่าถ้าสมมติว่ามันปิดนานอะไรเงี้ยก็ขึ้นแก๊งเล่นๆไปก่อนก็ได้
คนเดียว
พี่พี่
รุ่นรุ่นนี้เดี๋ยวผมทำนายให้เลยนะถ้าขึ้นแก๊งมารุ่นนี้ไม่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 เกินไม่เกินสัปดาห์ครับมีแน่นอนมีแน่นอน
วันนี้ยังไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
เอามาต่อแถวทันไหมครับผมสวัสดีครับมาต่อแถวทันมาต่อแถวทันครับพอดีว่าพาสมาชิกมาสมัครเข้าแก๊งอะครับ
โอ้โห
สวัสดีครับสวัสดีครับแจ็คสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
เออรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ยรุ่นใหญ่เว้ย
พี่ต๊อบสวัสดีครับ
อ้าวโลสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมานี่เหรอมาเล่นนี่เหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
นี่น้องน้องเขาที่โฮปเขาปิดเนี่ยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
โดน โดนปิดก็เลยแบบไม่มีที่ไปเลยให้มาน้องมานี่
โอ้โหได้ครับได้ครับยินดีต้อนรับครับ
ฝากฝากน้องด้วยนะครับผม
ครับพี่
ได้ครับได้ครับ
ฝากฝากดูแลน้องด้วยนะครับ
ได้ได้เบอร์เบอร์เบอร์ผมหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะถ้าถ้าแบบสงสัยแบบอยากสอบถามอะไร
เรื่องการเงินได้ไหมครับพี่
โอ้การเงินได้เลยเขาคุยคุยง่ายคนนี้
ไม่ได้โดนรีหมดเลยครับ
อ๋อ
อยากโดนส้นตีนเด็กโคกเพชรวะอยากได้เลือด
มาดิมาดิมาดิไม่ส่งข้อความมาอย่าอย่าโทรกดกดส่งข้อความมาแล้วก็ใส่ชื่อก็ได้ครับอันนี้ชื่อแก๊งเก่าอะไรอ่ะชื่อชื่อแก๊งอะไรครับ
ผมมีหลายมีหลายแก๊งครับตรงนี้มีหลายแก๊ง
รวมรวม
อ๋อรวมอ๋อรวมกันมาพิมพ์ชื่อมาก็ได้ครับ
ใช่ครับ
เป็นคนเมืองโฮปเนี่ย
คนมึงโง่เออ
ได้ได้ครับแล้วมันมึนอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่ต้องโทรมานะอย่ากดโทรใส่ข้อความมา
โคตรเท่อะ
โปโลไอ้นี่จำได้
น้องเราทักทายครับเห็น
ได้ครับ
ยังอยู่ในรูปไงทวิตเลยพาน้องมา
มานานแล้วเหรอครับยังมานานแล้วเหรอ
โอ้คุยกันได้สักพักแล้วเป็นชั่วโมงอยู่
อ๋อคือแบบมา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 เดินเล่นหรือว่ามามามาทำแก๊งที่นี่
น่าจะเตะฝุ่นครับช่วงนี้
อ๋อเตะฝุ่น
ใช่ครับแต่ว่าก็บอกน้องไปแล้วครับว่าถ้าสมมติว่ามันปิดนานอะไรเงี้ยก็ขึ้นแก๊งเล่นๆไปก่อนก็ได้
อ๋อ
เพราะที่นี่มันมีสวัสดิการใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับสวัสดิการจะหมดเขต
อืมใช่ใช่หมดวันไหนครับ
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับเห็นพี่ต้าบอกว่ามันมันมีหมดเขตอะเหลือไม่ไม่กี่วันอะใช่ใช่ไหมน้องเอเอ็มดี
ใช่ครับใช่
หมดวันไหนแล้วครับ
ได้จะอยู่อาทิตย์นึง
วันไม่ชัวร์พี่แต่ว่าคร่าวๆพี่ต้าบอกเร็วเหมือนไม่นานไหมพี่
เร็วๆนี้พี่คือแบบไม่น่าเกินเดือนนี้
ไปเอาอาวุธฟรีก็ได้ครับพวกมีดไม้มีดมีกับไม้
แล้วแล้วสมมติขึ้นไปแล้วยุบเลยได้ไหมครับ
โหได้มันก็มันก็ได้ครับแต่ว่า
แบบเอาสวัสดิการเสร็จยุบเลย
แต่ว่ามันโดนรีตัวไง
อ๋อ
รีตัว
พี่เหมือแบบนะถ้าเฮียถามมาพี่เหมือ
ต้องอยู่กี่เดือนครับ
สามครับ
สามเดือนครับพี่
สามเดือนถึงจะไม่รี
ใช่ใช่ครับได้ปืนได้มีดได้ไม้ดิหรือว่าเตะฝุ่นก่อนก็ได้มันได้อยู่มั้งครับ
อ๋อได้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พอเวลาอยู่นะเดี๋ยวให้มันน้องคำนวณกันครับว่าจะเอาอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้มันคุยกัน
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยเรื่องอะไรครับเนี่ยคุยเสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับจะปล่อยน้องๆไปฟาร์มแล้ว
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับงั้นไปฟาร์มกันก่อนก็ได้ครับผมทุกคนเจอกัน
ได้ครับ
เจอกันครับ
มาเร็วขึ้นไหมครับเนี่ยใช่ไหมมาเร็วขึ้นนะ
ใครทุกคนเหรอครับน้องๆ
พี่ทอยพี่
ไปตอนนะครับไปตอนมาเร็วขึ้นไหม
ไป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 
ได้ครับนอนเที่ยงนอนเที่ยงนอนเที่ยงต้องตื่น
เอ้ย ไป
ไม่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 ลุยบอลโซน
อ๋อโอเคครับ
มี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 คนเรียกหานะซ่อมไฟเห็นปะ
ก็
ไม่เอา
ไม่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 หรอกครับไม่หรอกครับก็
เครื่องของจัดเลยซ่อมไฟไม่ไหว
พื้นฐานพื้นฐานครับพื้นฐาน
ดูอยู่ครับดูอยู่ไปเห็นไปเล่นกับยี่สิบเอ็ดอ่ะ
พื้นฐานพื้นฐานครับพื้นฐานพื้นฐาน
ตีเลยก็ได้ครับมาจะได้จบจบ
โอ้โห
มันขึ้นหน้าฟีดครับมันขึ้นหน้าฟีดในหน้า ยูทูบ แจ็คเลขอะไรครับเลขอะไร
เลขหนึ่งสี่หนึ่งห้าครับ
โดครั้งแรกครับ
อะไรครับอะไร
พี่มาลีครับ ผมขอดู stream พี่ไปฟาร์มไปได้ไหมครับ
ได้ครับน้องได้ได้การอารมณ์ได้ครับ ไม่เลขอะไรนะครับ
หนึ่งเอ่อเลขสองหกแปดแปดครับสองหกแปดแปด
เลขอะไรกันบ้างครับผมขอแลกหน่อยมันเสียเวลาตรงนี้ไงมันรีละคนไง
อืมเออ
ขอขอแค่อีกห้าคนครับเลขอะไร
แลกกันแลกกันแลกกัน
ขายได้นะอันนี้เอาไปขายได้นะครับเพราะว่า
เองแลกแล้วเองก็กีฟให้เขาไปเลยก็ได้นะน้องพวกเราใช้ปะ
ไม่
มันคืออะไรอะพี่
เลขอะไร
มันเอาไปแลกแฟชั่นตรง
เอาใส่ช่องแล้วก็กีฟให้เขาเลยก็ได้นะ
เลขสองหนึ่งเลขอะไรพี่
ของของผมเลขหนึ่งสี่สามสองครับไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ย เอา
เหมือนไม่ใช่เมื่อกี้ไปดูผิดเหมือนแจ็คเลย
เองเอาช็อกโกแลตไปใส่ในช่องอ่ะแล้วก็กดกดเลขนั้นอ่ะแล้วก็ใส่หนึ่งศูนย์แปดสี่
ผมกิฟให้แล้วพี่
ผมครับ
กีฟเลย
หนึ่งศูนย์แปดสี่หรอ
ใช่ใช่ครับ
หนึ่งศูนย์แปดสี่หรอพี่
เพราะว่าหาเอาไปแลกแฟชั่นครับขอบคุณครับขอบคุณครับผมอยากได้แฟชั่นเฉยมันแลกกิฟกันได้นะสมมติว่าแลกผมแลกกับเพื่อนได้เดิน
ได้แค่รอบครั้งเดียวใช่ไหมครับถึง
รีรีละรอบครับรีละรอบก็คือจะกิฟใส่
อ๋อกันฝัดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับกันฝัด
พักน้องทักทายครับไม่มีอะไรพักน้องทักทาย
ได้ครับได้ครับได้ได้ครับ
น้องรู้จัก
ครับ
แล้วก็มาฝากน้องแบบไว้แบบ
ได้ครับได้ได้ได้อันไหนแบบว่าใครใครอยู่ดีไม่เฮดเก่าอันนั้นผมขอโทษด้วยนะถ้าแบบว่าไม่ไม่ดีอะไร
โอ้ย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ผมบอกก่อนว่าผมบอกก่อนว่าน้องผมไม่ค่อยรับคำขอโทษใครนะครับ
ใช่เหรอ
โดนโดนสอนมาแบบแค้นกันครับห้ามรักกันโดนสอนมาแบบนั้น
เขาห้ามแค้นแล้วนะต้องบอก ไม่มีไม่มีแค้นแล้วน้องไม่มีแล้วนะเขาเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
โอเค
ห้ามรักกันนะครับกฎของการอยู่ผมห้ามรักกัน
ไม่ผมติดไง
หยอกหยอกหยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นหยอก
มีใครติดกับคนนี้มีได้นะแต่กับผมไม่เอานะไม่เนี่ยกับคนนี้ได้
เออยูแมนพอมาพี่
เมื่อวันก่อนผมไปเห็นไปคุยอะไรไอ้บอลเทนนะครับ
บอลเทนเหรอครับ
ใช่ครับ
ก็ให้เขาไอ้นี่ให้ก่อนตีให้ก่อนนะครับเล่นให้ก่อนถ้าสมมติว่าเขาไม่จริงสีอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเล่นให้ก่อน
อืม
ให้เราพร้อม
เท่ากับเราเราก้มตั้งแต่เริ่มเลยเหรอครับ
ไม่
ครับ
เขาเขาเขาเรียกเขาเขาเรียกว่าแหวงครับแหวงแหวง
อ๋อ
คอยแหวงเอา
เหมือนเสียงได้ยินเสียงทะลุปะ
ทะลุไม่ไม่ได้
เสียงสะท้อนเสียงสะท้อนมาเมื่อกี้
หืม
อ๋อโอเคไม่ไม่มีอะไรครับอ๋อแล้วทำไมถึงจะคือจะแว้งกัดเขาเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ให้แหวงก็คือเดี๋ยวค่อยรับหน้าแทนให้เขาให้ไง
อ๋อเอออ๋อเราจะรับหน้าให้เขาเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ ก็ขอคนเดือนหนึ่งขอเขาเดือนหนึ่งแบบแบบดูแลแม่สีให้ แล้วก็เสร็จปุ๊บเราจะแหวงไปเป็นแม่สีแทน
อืม
ประมาณนั้นครับ
แล้วเขาว่าไงครับเขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าได้ครับ ของเขาพร้อมของเขาพร้อมกว่าเราเยอะ เขามีแต่คนเก่าๆก็คืออาวุธมีดไม้ปืนครบอะครับ ไฟตรงอะพร้อมไฟตรง
ก็เดี๋ยวให้นี่รับแทนก่อนได้ไหมครับเนี่ยเนี่ยแก๊งนั้นอะ
โนอันนี้พร้อมเหมือนกันครับเขาพร้อมเหมือนกัน
ผมไปพร้อมครับพี่
ใหญ่โตนะเห็นน้องๆน้องๆไปใหญ่โตกันหมดแล้วนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นดาราแรงไปแล้วครับเนี่ยเขาเขาชอบเขาเขาชอบบอกว่าเขาเป็นดาราแรงหนึ่ง
พี่พี่ตอนโอ้ให้ผมขายได้อีกละ
เหมือนเปียกเลยนะดาราแรงนี่สไตล์เดียวกับเปียกเลยครับดาราแรง
ไม่ใช่ครับ
อันนี้น้องๆนี่แบบแบบสิบแปดบวกกันหมดเลยไหมครับ หรือว่าสิบห้าขึ้นไปครับ
ลองถามเลยครับลองคุยเลยลองคุยดู
มีมีใครต่ำกว่าสิบห้าไหมครับตอนนี้อ๋อมีโอเคครับอ๋อสองคน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมกดผิด
ต่ำกว่าสิบห้าหรอ
ห้าคนเดียว
กด
อุ้ย
พี่พี่
อ่ะรุ่นรุ่นนี้เดี๋ยวผมทำนายให้เลยนะ ถ้าขึ้นแกงมารุ่นนี้ไม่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 เกินไม่เกินสัปดาห์ครับ มีแน่นอน มีแน่นอน
พี่ลี่
มันถูกต้อง มึงด้วยเมื่อกี้เนี่ยที่ที่ชงกูชงปุ๊บมึงตอบปั๊บนะไอแลนด์มึงด้วย
เอาละ
เออ
โบแมนครับโบแมนครับผมครับ
มิลี่มิลี่
แต่เล่นนี้เล่นลองลองเอ้ยแต่ว่าก็อยากให้ลองดูนะแต่คงคงจะมีโอกาสได้ลองกันแหละครับถ้ามีโอกาสนะอยากให้ลองดู
ได้ครับได้ครับ
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนสองแก๊งมันได้ได้ได้มาสองแก๊งครับลีดกับยี่สิบเอ็ด
ผมผมติดตามยี่สิบเอ็ดอยู่ครับกับลีดแบบแบบนั่งไปนั่งดูอยู่นอนดูอยู่ครับ เพราะมันขึ้นหน้าฟีดไง
อ๋อ
ตีเลยไหมจะได้จบๆเนาะ
ใครพูดนะประโยคนี้ใครพูด
ไอ้โปโลครับโปโล
ครับพี่
ได้จบปัญหา แล้วก็เรียกเขามาแรงใครออกตัวให้อ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ใครออกตัวให้อ่ะ แก๊งมันออกตัวให้ใช่ไหม
ผมดูสภาพมึงด้วยออกตัวดูสภาพแก๊งมึงด้วยจะไปออกตัวให้ใคร
อ๋อก็ไม่ไม่มันขึ้นขึ้นหน้าฟีดไงดูไง
แฟชั่นเต็ม
มีลี่มันก็ทุกคนแหละเนาะมันก็มันมันขึ้นหน้าฟีดกันเลย
รู้จักเอรู้จักพวกเอซับ
อ่ะพี่ต้ายังย่อเลย
เก่าครับบางคน
พี่ต้ายังย่อยังย่อเลย ไม่ยังไม่ไม่ไม่รู้
เอซับ เอซับไม่รู้จักเลย
รู้จักนะผมผมรู้จักนะคนเนี้ยเขาเป็นแท็กซี่อะแต่ก่อน
อ๋อเหรอ
เออแต่แต่ชื่อแก๊ง
มา หน้าบ้านเอแซบ่อยนะ
รู้จัก
บางคนบางคนอยู่นี่ครับน้องๆเอซับ
อ๋อครับ
เซตหลักเอซับครับอยู่นี่
แต่ก่อนส่งสบู่บ้านผมบ่อย
เก่งนะเก่งนะครับ เห็นเขาบอกเอซับเก่ง
โอ้มันกากันหมดแล้วตอนนี้มันเลิกเล่นกันหมดแล้วนี่เลิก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  train กันแล้วมั้งใช่ไหมวิลลี่ เลิก train แก๊งกันแล้วเลิกซ้อมกันแล้วตอนแรกบ้าซ้อม
ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เล่นกันละเล่นแค่แบบว่าเนี่ย
เอา
ปกติพื้นฐาน
เอา เอาเอาคนในแก๊งไปอยู่แก๊งลาเอลาเลนเอ
อ๋อใช่แก๊งเดียวกับเราเลยครับแก๊งแก๊งเดียวกับเรา
ไปอยู่ ไปอยู่กลับไหมเอาไปอยู่ด้วยได้ไหม
มันไปไหนไม่รู้ถามอยู่มีน้องเอ้ยลองบอกดิ
เดินเดินเล่นอยู่ครับเดินเล่นมันไม่มีแก๊งอยู่ครับแต่อาวุธมีไม้ครบนะมีไม้ครบ
อันนี้แก๊งเองเหรอเอเสียไม่ได้เหรอ
อยากอยากฝากน้องมันกลับไปอยู่
สวัสดีครับ
ที่เก่าด้วย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับอันอันนี้ใครแก๊งเสียไม่ได้เหรอ
อ๋อน้องๆผมครับน้องๆผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่สภาน้องนี่สภาอันนี้ประธานสภาใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับสวัสดีครับ
พี่ต้ายังย่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนใจสีพีชไหมครับพอดีเสียไม่ได้ไม่ใจไม่รัก
โอ้โห
ไม่ไหว
เอาอีกแล้วเว้ยหักหน้ากันอีกแล้ว
ไม่มีคนใช้แล้วนี่พี่ต้า
เอามามาโปรโมทแฟชั่นนิดนึงครับผมรับติวียังครับ
เขาชื่อต้าเว้ย
อันนี้แหวนแหวน
อันนี้ของโกหรือ normal ครับ
อ่าโกแล้วก็ normal เป็นกล่องแดง
อ๋อ
สวัสดิการนี่หมดวันไหนเหรอครับ
เออพี่
ๆไม่มีหมดครับไม่มีหมด
เอา
อ๋อไม่
แล้วตอนนั้นเราบอกมันมีหมดรีบมารับ
หมดใช่ไหม
เออแกล้งมึงไปกัน
อ๋ออ๋อ
โอ้ไม่มีหมดเหรอ
ต่อให้มาทีหลังก็ยังให้อยู่
ครับ
มาทีหลังเขาเล่นยังไงอ่ะ
นะคะน้องมีเรื่องจะสอบถาม
ไม่มีหมด
ครับน้องยินหยางน้องยินหยางมาหาพี่ได้ไหมแป๊บนึงก่อนเลยแบบแรก
ทำไมล่ะคะ
มาหาพี่
ไม่หนูกำลังจะไปขึ้นแกง
อ๋อก็จะเพิ่งขึ้นแกงเหรอสภาก็อยู่
อ๋อเดี๋ยวขึ้นหกสิบคนได้ไหมครับ
อ๋อคือหนูจะถามว่าถ้าหนูจะขึ้นสีดำนี่หนูต้องขอใครก่อนไหมคะ
มีก็เนี่ยพี่อยู่กับสีดำเนี่ยหนูมาดิ
ใช่ครับพี่แซฟเก่าด้วย
แล้วเขาจะสี
แต่พี่ส่งโลให้
โอเคค่ะ
น้องๆมาเตะฝุ่นนะตอนนี้น้องมาเตะฝุ่นอยู่ที่ดุนโดนเซเบกลั่นครับ
อ่ะพี่พี่ต้าเดี๋ยว บี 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 เขาเขาจะขึ้นแก๊งอ่ะเขาผมว่าเขามา
บี แป้งแป้งเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
มือเขาจะขึ้นแก๊งมือให้เขามานี่
เออ
อันนี้เขาเรียกที่สภาที่ทำการสภาเหรอตอน
อ่ะผมไม่รู้ ผมพานี่ผมพา
ไม่เป็นไรเอามาก่อนมาก่อนมาก่อน
หา คุณแจ็คเขา
คุยอ๋อแบบคุยกันก่อนได้ครับยังไม่ต้องขึ้นตรงนี้ก็ได้อะไรคุย
ต้องรีบต้องรีบ
ใช้สนทนาสนทนา เอ้ยแต่ไม่มีอะไรไม่มีแก๊งไหนทำสีส้มแข่งเท่าเอซับแล้วใช่ปะนี่
ไม่มีอ่าผมก็เลยคนไม่มีไม่มีแล้วก็ฮูดด้วยอ่าเป็นไงผม เอฟ ซี ป่ะแล้วก็ฮูด
ไม่มีสูตรด้วย
ด้วย
แก๊งนี้ไม่มีสูตร
อ่าไออันนี้ดูจริงอันนี้
นี่คนเก็บของเอซับเลยนะครับเนี่ยคนถือคนถือของครับ ถึงรวยอยู่คนเดียวครับ
ไปดูพี่
รวยอยู่คนเดียว
ชื่ออะไรอ่ะพี่พี่อะไรพี่มิตรอ่ะมีป่ะ
พี่มิตร
พี่มิตรพี่มิตรครับพี่มิตร
เออ คนดูแล้วก็ผมจะลืมบอกว่าสตาร์คอมมูไปเอา ไอ พี ใหม่ด้วยนะเอาเอา
feel สนุกสนุก
เอาพี่เอาแหวนมาโชว์หน่อยน้อง
อืม
ถ้าเผื่อให้ผู้หญิงคือหญิงรักหญิงหลงแบบหญิงไป
แหวนอะไร
กินน้อยเลย เนี่ยที่นิ้วซ้ายนี่
มีด้วยเนี่ย
เนี่ยแล้วเห็นเห็นมันพอใส่แล้วมันจะเป็นดอกซากุระร่วงในตัวเห็นไหมถ้าซื้อให้ผู้หญิงคือหญิงไปกินตีน้อยด้วยเลยอ่ะ
โอ้ผมหา
เอาไหม
เล่น FiveM จะจะมาสี่ปีแล้วมันยังไม่มีสักคนเลย ออกบ้านปุ๊บมีมีเสียงเนาะไปไหน
เสียงประตูหรือเปล่า
ใช่ไปไหน
ฮัลโหลครับ ใครเนี่ย ใครเนี่ย
อ้าวมายืนด้วยเหรอเนี่ย
ใครเนี่ยอ๋อฮัลโหลไปไปรับน้องมาหน่อยเบอร์เก้าหกเก้าสามแปดศูนย์สี่สองอู้เบอร์แม่งอย่างยาวเลยว่ะเอ้ยไปรับไปรับน้องเราคนหนึ่งดิ
ยาวจริงครับยาวจริงยาวจริง
นึกว่าเบอร์ โอ ซี
ไปรับ
มีรถป่ะมีใครมีรถป่ะ
เออมีใครมีรถไหมไปรับเอซีหน่อยเวทีเวที
ยืมผมไหมผมไม่ให้ยืมอ้าวผมไม่ให้ยืมเอาไหม
ไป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 ยืมคนเดียวไปยืมคนเดียวน้องไปยืมคนเดียวไปยืมคนเดียวน้องเอ้ยเดี๋ยวพี่ไปรับเองเวทีฮะ
ตรงตรงนี้มีใครมีอาวุธเก่าแล้วบ้างครับอาวุธเก่าแบบที่เล่นเคยเล่นที่ไหนมีไหม
มีมีแต่พวกแบบคนเก่าๆครับพี่พี่ตอน ครับอันนี้มันส่วนมากจะเป็นน้องใหม่ที่มาจากโฮปอะครับพี่
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ ใครนี่ไอเสื้อทุนทีนนี่ใครนี่แก๊งวัวนี่ไอจ้า
คือรวมรวมกันมาเลยใช่ไหมทั้งยี่
ใช่ใช่ครับพี่ อันนี้จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นหัวเก็ตเออแก๊งหัวเมืองครับพี่ใช่ครับ
อ๋อแก๊งหอ
แล้วมีมี story กันอยู่ครับแล้วเมืองมันปิดครับพี่ก็เลยมาพี่แจ็คมาเดินเล่นครับ
อ๋อมาเดินเล่น
ใช่ครับ แต่ถ้ามันปิดนานก็น่าจะขึ้นขึ้นแก๊งครับพี่ขึ้นแก๊งเล่นกัน
ได้ครับ พี่แจ็คไปไหนอะพี่แจ็คอะ
พี่แจ็คไปรับน้องเพิ่มครับพี่
อ๋อมากันนานแล้วใช่ไหมครับเห็นแจ็คบอกมากันนานแล้วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วแล้วแล้วยี่สิบเอ็ดนี่มันยังมันไม่บัฟกันแล้วใช่ไหมไม่มีบัฟกันแล้วเนาะที่
ไม่ไม่ไม่มีแล้วพี่
ไม่ไม่มีนะครับ
ดีๆครับ
ไม่ไม่เคยบัฟกันนะพี่
มีนะเห็นนะเห็นนะ
อ๋อ
อยากกูเห็นอยากตีจะจัดเลยเป็นไงอ่ะ อ่ะก็ก็ไปดูพี่ก็ดูมันมันขึ้นหน้าฟีดไงมัน
โอเคพี่
ขึ้นหน้าฟีด
ภาคสอง
วัยรุ่นโอเคอะ
อันนี้ภาคสองพี่อันนี้ภาคสอง
ไอ้ล่าสุดที่เรียกกันไปก็ตีเลยไหมครับ จะได้จบจบเคลียร์ทุกอย่างเลย
จบไหมล่ะ จบเลย
ยังยังไม่จบเมืองเมืองปิดก่อนเนี่ยตอนนี้
จริงพี่
จบเลย จบจบแล้ว
ไม่มันขึ้นหน้าฟีดครับ ใช่ก็ดูดูน้องๆ ดูทุกคนอะแล้วยังคือ story ยังไม่จบด้วย ถูกไหม
ใช่ครับสสกอร์ยังค้างอยู่เลยครับพี่เมืองปิดเลย
พี่ขอถามอันนึงนะ อันนี้อันนี้ไม่ไม่ได้กวนส้นตีนนะ อันนี้ถามแบบตรงๆเลยนะ มันมีใครว่ามันมีไฮไลท์อันนึงอ่ะที่ไอ้นั่นไปอยู่บนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะบนบนไอ้ stadium อ่ะแล้วมีคนขับมาเจออ่ะ
อ๋อผม
อืม
ผมผมนั่นแหละเฮีย
ไม่ตกใจใช่ไหมน้อง
พี่สภาครับ
สะดุ้งอยู่ครับจะออกแล้วเมื่อกี้สะดุ้งเลยครับ
แต่ reflex ดีนะแบบในการหนีอ่ะ
โดนเหมือนเดิมครับโดน
ไม่แล้วแล้วแล้วพี่รู้ไหมว่าสามอ่ะมันรอดคนเดียวด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่
ที่ที่ที่นั่งรถคันเดียวกันอ่ะ
ใช่มันรอดคนเดียวอ่ะ พาคนอื่นไปโดน อีกสองไม่รอด